สวัสดีทุกคนมื้อนี้ห้ามจะพาทุกคน เก็บแตงไปกินกับก้อยหอยเชอรี่เนาะ เก็บอ่ะ ผลผลิตของเฮาพี่น้องเพิ่นกำลังขึ้นเนาะเพิ่นแตงของเฮากำลังขึ้นเนาะเพิ่นกำลังใหญ่จ้ะพี่น้องเออเก็บอ่ะเก็บอ่ะ เอออือ โอ้แถวนี้บ่ค่อยมีดอกเพราะว่าเฮาเก็บเอาเบิดแล้ว เอาเก็บไปให้เอาไปแจกละ จังไปฟังพุ่นเอาก็ได้ ให้แฟนมันผู้เก็บเนาะ เก็บออกให้เพิ่นใหญ่จ้ะ อื้อพูนพูนพูน อืมเก็บเอาโอ้ยที่จริงเพิ่นก็บ่ได้สั่นเด้ล่ะนั่นหน่วยหนึงอยู่ทางใต้นะ เอาแน่อือนั่นแหละ แม่นนั่นแหละ งามโพดพี่น้องนี่ก็ใหญ่เลยได้นี่นี่ เพิ่นนี่ <laughs> ขังอยู่เทิงก็มีแหม อืม เก็บปลูกพอได้กินพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเบิ่งวางนี่คือหลายแท้บ่ได้เก็บจักเทื่อบ่ อือ แตงของเฮาพี่น้อง เก็บเอาเบิดโหลดสี่หมากเนี่ย เท่าไหร่เพิ่นใหญ่ อีกแถวเทิงก็มีแต่หมากเด้พี่น้อง เพิ่นบ่ทันใหญ่เนาะไป นี่นี่ทางนี้ก็มีอีกเนาะ เก็บเอาเบิดเลยบ่ ได้หลายได้เลยล่ะ
มื้อหน้าก็เก็บ
อืมมื้อหน้าจะเอาเก็บไปทางไงเอาหมักแตงขาวในจักหน่วย หน่วยสองหน่วย แต่ว่าแตงขาวเพิ่นบ่ทันใหญ่ดอกเพราะมันเก็บไป นี่นี่ทางนี้นี่เอาแต่หน่วยใหญ่ๆเพิ่น นี่ อืมอยู่ทางพุ่นหน่วยใหญ่ หน่วยหน่อยบ่เอา ไปย่าง สวนแตงพี่น้องเอ้ยผลงามคักเพิ่นกำลังหมากสีใหญ่เนาะหน่วยก็หลายหลายเด้พี่น้องมันได้มีแต่หน่วยเด้ แตงคนมักเลาะ อ้าคือออกมาทางนี้เนาะ โอ้หน่วยหน่อยเพิ่นพี่น้องเต็มอะเนี่ย อือ ไปพอละเก็บหลาย เก็บอะไรกินบ่เบิดเด้อพี่น้อง เบิ่งติละพี่น้องอุ้ยหน่วยมันเป็นสอนๆอยู่พี่น้องเอ้ยผุนแตงคนมักหล่อ ผุนมันกำลังใหญ่เก็บไปเก็บสองเทื่อละพี่น้องเพิ่นก็หมากใหญ่กับบ่ค่อยหลายเนาะเพิ่นกำลังขึ้นข้างเนาะ พุ่นน่ะอุ้ย ตอนซ่อนนี่หน่วยเพิ่นก็กำลังสิใหญ่อะ มี มีหมากสู่ขอเด้อจ้ะพี่น้องนี่ มีหมากสู่ขอจ้ะ สวนแตงมีอยู่หาแถวพี่น้องมีอยู่หาแถว หาแถว แตง อันนี้จะเป็นแตงหอมหรือว่าแตงขาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่หมากเพิ่นเต็มอยู่เพิ่นกำลังใหญ่เนาะคนมักเลาะก็เด็ดใบเพิ่นออกนำอันหกโพดเนาะงามโพดว่าง่ายๆนี่อันนี้จะเป็นแตงเขียว แตงเขียวเขาเอิ้นแตงต่องหรือว่าแตงอีหยังนี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่สองแถวนี่พี่น้องสามแถวนั่นจะเป็นแตงอัน ทางบนก็จะเป็นหัวหอม อันหอมแบงแล้วก็อันกระเทียมอันมาทางนี้กำลังปลูกพริกเนาะพี่น้องเนาะ ไป อันพุ่นก็มาคุงพี่น้องหุงหลายหลายมึงเนี่ยอุ้ยอ่อนซ่อนบ่ ต้นใดก็เป็นหวนหวดอยู่พี่น้อง ต้นน้อยๆก็มีหลายหลายจ้ะพี่น้องโอ้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วหาโมงเนาะเฮาก็สิเตรียมตัวกลับบ้านกันเพราะว่าคนมักเลาะมาเกี่ยวข้าวเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ คนมักเลาะมาเกี่ยวข้าวจ้าเก็บแตงยามเที่ยงก็บ่มีหยังจ้ะพี่น้องก็ ปลา เผาปลาแล้วก็อันเก็บแตงไปตำเนาะจ้ะส่ำนี้ล่ะบ้านเฮาเนาะบ่ต้องซื้อเพิ่นดอก ซื้อเพิ่นก็แพงแพงเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นกล้วย นี่ กล้วยพี่น้อง อันเป็นเวลาค่ำแล้วเนาะคนมักเลาะก็บ่ได้ไปหากินหาอยากอีหยังพี่น้องก็ถ่ายแบบนี้ละให้เบิ่งไปซะก่อน เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วอ้อยแล้วพุ่นละพี่น้องจังสิพาพี่น้องไปหาขุดปูหรือว่า อัน ขัวหอยหรือว่าไปหากบง่ายหรือว่าสิไปหาปูหาปลาเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เป็นเวลา เกี่ยวข้าวพี่น้องคือบ่ได้ไปทางไหนพุ่นเหลืองเบิดทงเลยจ้ะพี่น้อง ค่ำแล้วเด้อจ้ะพี่น้องแสงเพิ่นก็สิบ่ปานใดเนาะ อันนี้จะเป็น <laughs> ลูกเขาไลเบอรี่เนาะที่เฮาเคยเกี่ยวแต่ก่อนหมู่เนาะพุ่นพี่น้องงามงาม นี่งามคัก อันนี้เป็นเถียงหน่อยก้อยใจ พี่น้องทางนี้ก็สิเป็นปลาคา ปลาคาเด้อจ้ะพี่น้องปลาคาแดงไงทางนี้หน่อไม้ก็มี หน่อไม้มีอยู่สองสามหน่อว่าสิเอา ไปเฮ็ดหน่อไม้ดองอยู่แต่บ่ทันอัน เอาเนาะโอ๊ยพี่น้องข่อยเตาะอันนี้ พี่น้องเถียงหน่อยก้อยใจจ้าเอาคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้เนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าคนมักเลาะสิกลับบ้านแล้วค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า